สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวนะครับ มีรุ่นนี้ติดรถไว้ไม่ผิดหวังครับ ราคาไม่แรงเป็นเลนกระจกนะครับ ก็มาชมนะครับในส่วนของ Mitsubishi Cedia นะครับ รถปี 2004 เครื่อง 1.8 ออโต้นะครับ น้ำมันล้วน ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับดำดุเลยนะครับ กระจังหน้าตัวแต่งนะครับ ถ้าใครชอบลองมาชมนะครับ สีดำ รถอยู่ลพบุรีนะครับ เปิดไว้ที่ราคา 79,000 บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ มีทำมีซ่อมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องหลักอะไรนะครับ ก็ไปอ่านในรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับซีเดียนะครับ เป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ไม่จุกจิกอะไร หาง่ายดูแลไม่ยากนะครับ ช่างเก่งๆมีเยอะ อะไหล่มีทั้งแท้เทียบเทียม มีทั้งเชียงกง มีทั้งในออนไลน์ และมีทั้งจากเมืองนอกนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ เอามาใช้ได้สบายๆเลยนะครับ รุ่นนี้ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือเปล่า อย่างที่บอกนะครับ ตัวเนี้ยข้างในจะกว้างมากๆเลย นั่งสบายแน่นอนนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจ ถ้าใครชอบสีดำดุนี่หายากนะครับ ต้องบอกเลย ถ้าชอบรถอยู่ลพบุรีนะครับ ไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคากันนะครับ ช่วงล่างเขาแจ้งมาว่าดังนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรไปเก็บซ่อมทำได้ รับรองคุณจะใช้งานมันได้อย่างสบายใจและอุ่นใจนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ถ้ามีเพื่อนมีช่างที่ไว้ใจได้พาไปช่วยไปชมได้นะครับ ก็ทดลองขับดูแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ดูเอกสารให้เรียบร้อยนะครับสำหรับซีเดียก็หาความรู้ได้ในส่วนของ YouTube ก็มีนะครับ ในแฟนเพจ Facebook เขาก็มีนะครับซีเดียขับไทยแลนด์นะครับ อะไหล่เยอะมากตัวแต่งเยอะเต็มๆนะครับ ข้อมูลมีเยอะครับ ลองไปศึกษาได้เลย อย่างผมเองก็มีประสบการณ์ใช้ซีเดียเนี่ยซื้อมา2คันเลยนะครับ คันแรกใช้ดี คันที่2ซื้ออีกนะครับ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไปตามเวลานะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้ง่ายๆไม่จุกจิกครับ ผมถึงอาจซื้อ2คันเลยนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ลองไปทดลองขับเลย ผมเป็นผู้นำเสนอนะครับ ที่เหลือการตัดสินใจก็ดูแลกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับช่องนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการชี้เป้าในการสนับสนุนให้พี่น้องได้มีโอกาสเห็นรถสวยๆราคาไม่แพงนะครับ จะได้จับต้องเอาไปใช้งานกันนะครับ คันนี้พร้อมใช้นะครับ ไปทดลองขับดูได้เลยแล้วจึงตัดสินใจ ก็ช่องนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดใช้ได้แน่นอนนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีรถที่ดีมีคุณภาพเอาไว้ใช้งานกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ